หนึ่งวิธีเอาชนะโชคชะตาในวันนี้นะคะ มาจากหนังสือ 30 วิธีเอาชนะโชคชะตาของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังษีนะคะ เรามาดูกันว่าข้อที่1นะคะ กฎข้อที่1ในการเอาชนะโชคชะตา กฎข้อที่1 คนโชคดี รู้ว่าโชคสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีอนาคตใครที่ฟ้าลิขิตมาแล้ว ทุกอย่างในอนาคตเปลี่ยนแปลงได้ ไม่มีใครที่เกิดมาต่ำแล้วก็ต้องทนรับกรรมไปตลอดชีวิต ไม่มีใครที่จำเป็นต้องโชคร้ายตลอดเวลา ในทางกลับกัน คนที่โชคดีโดยไม่ได้เรียนรู้วิธีการทำให้โชคดีนั้น อยู่กับตนเองตลอดไป หรือไม่ได้เรียนรู้วิธีการสร้างโชคใหม่ๆ เช่น คนที่เกิดมาในกองมรดก แต่ไม่รู้จักการทำงาน สักวันหนึ่ง โชคนั้นก็จะหายไป โชคที่ฟ้าลิขิตมานั้นมันดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่คนที่โชคดี จริงๆนั้นสามารถเปลี่ยนให้สิ่งที่ฟ้าให้มาเป็นสิ่งที่ดีได้หมด แล้วทำอย่างไรจึงจะเปลี่ยนโชคนั้นได้ คุณต้องเปลี่ยนความคิดของตนเอง ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป คุณต้องรู้ว่าโชคนั้นเปลี่ยนแปลงได้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เขาคิดว่าโชคนั้นเป็นสิ่งที่ได้ไปมาสุ่มสี่สุ่มห้า เขาคิดว่าโชคนั้นเป็นสิ่งที่ไปมาแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ไม่มีระบบ ไม่มีที่มาที่ไป โชคเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้